สำนักงานศาลยุติธรรมในจังหวัดราชบุรีค่ะจัดโครงการศาลยุติธรรมร่วมใจบริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เนื่องในวันสถาปนาศาลยุติธรรม ครบรอบ 143 ปีประจำปี 2568 ที่จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2568 ในเวลา 9 นาฬิกา ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 4 จังหวัดราชบุรี ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลพงสวาย อำเภอเมืองราชบุรี สำนักงานศาลยุติธรรมในจังหวัดราชบุรีได้จัดโครงการศาลยุติธรรมร่วมใจบริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เนื่องในวันสถาปนาศาลยุติธรรมครบรอบ 143 ปี ประจำปี 2568 โดยมีท่านธนาทิพย์ ปิยพงศ์พิสุทธิ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิจิตรช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดราชบุรี ท่านณรงค์ทับทิมใสผู้พิพากษาศาลชั้นต้น ประจำสำนักประธานศาลฎีกา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงราชบุรี ท่านโกศินทร์หล่อนกลาง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงอุบลราชธานี ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ร่วมโครงการศาลยุติธรรมร่วมใจบริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อมนุษย์ เนื่องในวันสถาปนาศาลยุติธรรมครบรอบ 143 ปีประจำปี 2568 พร้อมด้วยผู้อำนวยการประจำศาลนิติกร เจ้าพนักงาน และเจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมเข้าร่วมโครงการโดยพร้อมเพรียงกัน ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 4 จังหวัดราชบุรี จากนั้นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดราชบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงราชบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ได้รับการเยี่ยมชมจากผู้บริหารศาลยุติธรรมผ่านระบบออนไลน์ซูม และเดินทักทายเจ้าหน้าที่ พบปะพูดคุยผู้ที่มารับบริจาคโลหิตในวันนี้ พร้อมถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก ด้วยสำนักงานศาลยุติธรรมได้มีการกำหนดจัดงานวันสถาปนาศาลยุติธรรมประจำปี 2568 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อวงการศาลยุติธรรม สำนักการแพทย์ได้รับการมอบหมายให้ดำเนินการรับบริจาคโลหิต ด้วยการประชาสัมพันธ์เชิญชวนหน่วยงานศาลยุติธรรมทั่วประเทศ ร่วมใจบริจาคโลหิตในโครงการศาลยุติธรรมร่วมใจบริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อมนุษย์ เนื่องในวันสถาปนาศาลยุติธรรมประจำปี 2568 ตลอดเดือนเมษายน 2568 โดยกำหนดเป้าหมายในการบริจาคโลหิตของบุคลากรสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรม และศาลยุติธรรมทั่วประเทศจำนวน 1 ล้านซีซี โดยกำหนดจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องในเดือนเมษายน 2568 เพื่อให้ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม พนักงานราชการศาลยุติธรรม และลูกจ้างสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมทั่วประเทศ ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือชีวิตเพื่อมนุษย์ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนผ่านการบริจาคโลหิต อีกทั้งยังเป็นการสำรองโลหิตให้มีปริมาณที่เพียงพอ และทันต่อการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ต้องการโลหิตทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อให้การสำรองโลหิตมีปริมาณที่เพียงพอ และทันต่อการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ต้องการโลหิตทั่วประเทศ เพื่อรณรงค์ให้บุคลากรของศาลยุติธรรมทั่วประเทศ ให้ความสำคัญในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อมนุษย์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ผ่านการบริจาคโลหิต วิธีการดำเนินการ หน่วยงานในส่วนกลาง ประสานบริจาคโลหิตกับคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช หน่วยงานในสังกัดสำนักศาลยุติธรรมประจำภาค 1 ภาค 9 ประสานหน่วยรับบริจาคโลหิต หรือโรงพยาบาลแห่งใดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในจังหวัด จัดทำโครงการบริจาคโลหิต เสนอเพื่อขออนุมัติโครงการ ทำหนังสือเชิญชวนข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม พนักงานราชการศาลยุติธรรมและลูกจ้างในสังกัด ตลอดจนประชาสัมพันธ์ให้ร่วมกันบริจาคโลหิต เริ่มดำเนินการตลอดเดือนเมษายน 2568 โดยกำหนดให้มีการถ่ายทอดกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันพุธที่ 9 เมษายน 2568 ผ่านโปรแกรมซูม